ปั้นบ่ได้ซะ
ป่ง ข้าวเย็นมาเถอะ
เข้าได้ฮุบเอาหุ่นปั้นบ่ได้เออ
กินเองเถิดเอ้ย
สบายลงมาแล้ว
บ่ยอมกิน
ระวังสังกะสีเราเกิดมาแล้วเธอเด้
บ่ดอกเราไปเฮ็ดดอก
เกิดมาเกิดกลับแล้ว
มันกว่ากับไอ้เทิด
แต่มันเข้าซ่านจมูกเพลงดัง
ฝากติดตามบ่าวโอลิแหน่เด้อพี่น้องเบิดสุปูสุคน
แท้
เอ้า
หมอยอยไปถ่าย
เปิดภาพขึ้นมากะ
อย่างนั้นนะ
ไอ้เทิดเราอะนะพี่น้องเอ้ย
ยังบ่ได้ปล่อยให้เว้ากันเนาะพอลูกแพทย์
เปิดภาพขึ้นมาไอ้เทิดกับที่ต้มมีสลองพี่น้องเอ้ยเครื่องตันหญ้าไว้เอ้าสบายดีพ่อน้องแพทย์บบัด
เอาสบายดี
เออไข่ได้ได้แล้วบ่
ไข่ได้ใช้
อ๋อใส่ไข่พร้อมได้มื้อนี้
ไข่แล้ว
เอฟ ซี สิบ่ให้ครับว่าเฮ้ยเฮามาฉลอง
พาลูกป้าแต๋วเปิดใจแล้วมีคนถามมาว่าเอาบ่อายุหกสิบปี
เอาเอาว่ะสิ
แน่ คือว่าในนั้นเนาะ
<laughs> ตื่นเต้นให้เพียงไอ้เถิด
เอามาเฮ็ดหยังน่ะ
เอามาให้ทัวร์เลย
หกสิบหก
เอา เอาละเตรียมล่อเข็นเลยได้ บอกเพิ่นนะ
ว่าแล้วว่าไปทั่วเบาลีเนาะโอ้ยเดี๋ยวเพิ่นก็บอกเพิ่นเฒ่าปานนั้น
แต่กี้แต่แต่กี้เฮาหาเปิดใจกับพ่อแพทย์บางคนว่าแปดเก้าสิบก็ได้ว่าโย่ว่าแปดเก้าสิบเราเตียงคนป่วยมานำได้ว่ะยัน
เว้าไปโลดตะกี้เนาะเว้านี่มันเป็นไปบ่ได้นะผู้
เว้าหยอกเนาะ
เออเป็นเว้าหยอกหรือเว้าดีนะผู้สาวก็ได้ เคยได้บ่บ่ได้เปิดตอนเปิดใจกับเบาลีนะ
แม่นบ่
เจ้าสิจำกัดอายุบ่จำกัดอายุแปดเก้าสิบก็ได้ว่ะ ข่อยก็
เอาบ่อั้นบ่
เอาบ่อั้นเอาลีบ่
หัวหัวบ่เจ้าน่ะ
นะฮะหัวได้ข่อย
หัว
ได้ใจคนนี้แบบว่า บ่บ่เชื่อปานใดหั่นนะ
ปาดจ้ะ พ่อแพทย์เราต้องเอาพันธุ์นี่มาปลูกนะ
ไส
นี่นี่นี่
พันนะ
ฮะ
เป็นจุกเป็นจุกอยู่เนาะ
แม่น
พันพันเทพบ่
พันเทพ
มากใหญ่ซ้ำอันกระสอบข้าวนี่มาเขือ เป็นแต่ข้ามี เอ ไอ นี่เห็นคนแบกช่าง
เออ แบกช่างขวางทางไป
ไปเลื่อน TikTok เอ้าหัวเฮ็ดไปเลอะเทอะไปแล้วเนาะนี่วะ
แบกช้างก็เห็น
แล้วไปเห็นประธานห้างบัด บ่มีหา เอ ไอ บ่เจอไปแบกกันน่ะนะแบกคนยาง หา เอ ไอ บ่พ่อพ่อเขาเอิ้นถามแม่นแล้ว
<laughs>
ว่าสิหา เอ ไอ มาเฮ็ดแบกช้างก็หมู่บ่เห็น
เฮานี่ เฮานี่ยังโง่อยู่บนนึง โง่บนว่าที่ว่าเฮาบ่ทันกระแสโลกเนาะ บ่ทันกระแสโลกแล้วคอนเทนต์ที่ว่ามันตลกตะเล็กถ้าเฮาบ่บ่พากันเฮ็ด
แม่น
แม่นเฮาก็ดังแหละ
บัดนี้เราสิเฮ็ดไปตามมันกระแส
เฮ็ดไปได้นะ
เอาคือว่า
เอาแบกแบกกันล่ะนี่
เออเขาถ่ายคลิปเนี่ยเขาก็เฮ็ด
มาสิแบกพอแพทย์นี่ซะเอา
<laughs>
ท่านพ่อแพทย์แบกคอยไหม
ข่อยแบกบ่ได้เด้
เห็นกันสมมุติว่าแบกงัวแบกแบ้ไปแล้วถ้าเฮาก็เดาะ
เฮ็ดเฮ็ดคอนเทนต์ไปเนาะเฮ็ดตลกเด้
สมมุติว่า แม่น ท้ายแล้วหมอหนึ่งก็ป๊าดอีหลีคนแบกแบ้แหละ
ได้แบบ ไปตามกระแสเนาะ
แม่น
อ่า
เอ้า
เฮาก็ขายเครื่องขายของได้แล้วบัดนี้
เฮ็ดอันนี้ในหัวกัน
ค่อย สิเห็นประธานห้างแบกกัน
พรบ่ เจ้าสิพรกับเมียบ่บัดนี้
พรเห็นยังนะ
เอ้าพ่อลง
อ้าว
Facebook เด้
เปิดโฆษณา ค่อยอยากขายน้ำหอมแบบวินพัด
เจ้าก็ขายหนู
แม่นครับ
เอาในใช้มาขาย
เจ้าต้องมีฉากหลังที่มันงามๆเฮ็ดฉากหลังไว้ถ่ายรูปเนาะ
แม่น
ขายบ่ได้แล้วเป็นวินก่อนเลย
เพราะว่ามัน <laughs> วินพัด
ไปสิปล่อยคลิปนะครับ
มาเด้อไอ้เทิดจักฮ้อน่ะ
อ๋อคือต้มหลายแท้เถิด
เอา
บ่เพชร
แล้วแต่เจ้าเด้
เจ้าผู้ซื้อมาน่ะเจ้าบ่น้อยใจบ่เพิ่น เอฟ ซี เพิ่นสิบ่ให้บ่
<laughs> อันนี้ค่อยก็แล้วแต่เถิดแล้ว
ฮะ
เรามีน้ำใจ
แม่นเรามีน้ำใจเนาะพี่น้องเอ้ย
เอา
เจ้าหิวบ่เอาเจ้าสิหิวบ่เจ้าสิมา
อยู่กันเบิดทุกคนนี่แหล้วเนาะ
อย่ามาโทษข่อยผู้เดียวได้ว่าข่อยชวนกินน่ะ
เออ <laughs> ไข่
เป็นเป็นโทษน้ำกันได้คันเป็นโทษน่ะ น้อยเถิด
อย่านะ เอฟ ซี เฮงเม่นคอยว่าไปใช้กินหั่น
อ้าวอีหลีเนาะ
อ้าวจะได้ถือปากถือท้องไปน้ำเนาะให้เอาไว้อยู่เฮือนปากท้องอ่ะ
แม่น
คอยละน้อยใจเยอะเด้
เข้าใจบ่
อ้าว
เออ
แม่นและว่ะ
แม่น
แต่เจ้าไว้อยู่เฮือนบ่ท้องนะ
คอยละ คอยละจนไปใช้ก็จนบ่อยากกินเลย
ไม่ได้ทำคืนเอา
เอ้ยเถิดใช้น้ำไหม
น้อยบ่
นะเจ้าจะกินได้บ่าย
เบิ่งฮัดเลย จะเอามาใช้เนาะ อัดเด้อ ไอ้เถิดเอาลงมาเป็นครั้ง ไข่ป้อมพ่อเพชรน่ะเจ้าชื่อไข่ป้อมนะ เบิ่งมีผู้หน่วยได้นะ
ไข่ไก่นั่นแหละไข่ชัวไข่ปลอม
พ่อแพทย์ชื่อไข่ป้อมมาเลย นะ
ไข่ปลอมในใสไข่ไก่
น่ะมีผู้อันวังเขาเลี้ยงน้ำไทย
นี่แหละว่าไง
บ่แม่นดอก
นี่ ไอ้อีซีไทยก่อน
ไข่ชื่อไข่ปลอมเป็นจักเทื่อไอ้นี่
นี่นะดิ
ก็ไปทั่ว
นะ
เออ
มีผู้อันนี่มองเขาเจาะนี่
ทับปึ้งก็มาเป็นปลอมก็ได้
จีนนะเฮ็ดได้ทุกแบบเดี๋ยวนี้นะ แล้วพ่อแพทย์ชื่อชื่อไข่ปลอมบาทนี่ไอ้เทิด พ่อน้องแพทย์ชื่อไข่ปลอม
ก็ยังว่ามันมีหลายราคาเนาะใครก็ได้ยังว่า
เห็นบ่
อืม
จะว่าราคาเท่าไหร่นี่ราคาแพงได้นี่
ทางนี้ ทางในเป็นอย่างได้นี่
นี่
อ่า
หน่วยใหญ่ได้นี่เบอร์หนึ่งเลยได้ฮะจะเบิ่งไข่ไก่ฮะ
ไม่ยังจ้ะเนี่ยขี่มันบ่
กี่มัน
ขี่มันได้ติดกูหน่วยกระโดดน่ะ
มันก็ติดอันแล้วไข่ไก่มันมีกี่ไก่ติดน้ำ
บ๊ายบายกันจะกินน้ำบ่นี่ ไว้เถอะ เดี๋ยวว่า
กินแล้วกินอะไร แบบแดง
แต่เดินต้องมีความคิดแน่นอน แต่ว่า พอแพทย์ ข่อยไหว้ใครอย่างนี้
แฮปปี้ได้เว้ย
แม่นรู้สึกยังไงเห็นข่อยลองจังแล้วนะตกใจว่าว่าบ่
ตกใจข่อยก็ได้
เป็นเพียง
ตกใจ เทนเทอร์กับอันบ่ว่าร้องน่ะเจ้าสิรู้สึกนี่แหละตกใจย่าน
มันพุ่งบ่
งั้นแกล้งเลย ปอก็เห็นแล้ว
จะไปอ้อแออะไรเนาะ
ย่านข่อยนะ เพื่อเขาต้องเช็ค ทุกเทื่อนะก่อนสิตัด
คนแนวมัน
ใบตัดใบหยังนะเด้อมันแมนอยู่มันให้ประโยชน์แต่เขามันให้โทษกับเขาก็คือกัน
อืม
ได้เขาต้องเช็คก่อนอย่าเกิดอุบัติเหตุ
นี่ละ
แนวมันแหละ
พ่อน้องแพทย์เราคนละเอียด
บ่ได้เขาต้องเช็คก่อน
น้ำพดก่อนเนาะไอ้เถิด
ก่อนสิใช้งาน
ฉลองพี่น้องด้วยนี่นี่นี่ฉลองนี่
บ่บ่น้ำ
ออกคอนเทนต์ให้แน่
เจ้ายังไม่ได้ใช่ปะ
ออกคอนเทนต์ว่า
บ่เธอได้รับตักกันหญ้านะ
เออ
ได้จากร้อยวิวแล้วลงไปกี่นี่
เออร้อยป้าอยู่
บ่าวเทิด
บ่แม่นว่าสิตัดแต่หญ้าได้เนาะ
อืม แต่เดี๋ยวจะแกล้งใช้กันดอกเวลางอนกันนะขอร้อง
เวลาให้แล้วยาว จักตัดหญ้า
ตัดกันก็ได้ว่าสิ
ไล่ตัดกันบ่ได้ได้
เขาให้ไปกินน้ำอยู่วะ
กินกินน้ำอยู่ซีมน้ำอยู่
ทีมหรือกินนาลีได้ว่าลีได้ต้มพอกินได้หน่อยมันญาติมึงกินนะ
เออกินอยู่
กินแล้วว่าแบบนักแน่นฉันกินลายแล้วว่ากิน
เออ
ว่าสิ
ซีมนี่โยบาทหนึ่งพอได้เนาะสดบาทหนึ่งนี่ให้ยาเลยได้
เป็นบ่วงเดียวเหรอให้แล้วนะ
ซีมถ้วยนึงแบบนี้นะเพราะว่าจังหวัดอะไรจ้ะ
เพราะ
เออ
คืนนี้
ถ้วยหนึงแบบไอ้กำไพเหรอวะ
ซีมกะละมังนึงแบบนี้นะบอกว่าว่านะ
โอ้ยกินหอดไอ้กำไพเอ้ย เรื่องกินมีนี่
แม่นรับรับบ่มาว่ะ โทรหาเราดูฮะบอกว่า
โอ้นั่นอย่างนี้ก็เห็นว่าปกคลิป
บ่บ่บ่ให้คือเลย
คือหยังน่ะ
เท่าไหร่อะ ตามไปดู
อะไรฮะ
อันใด
วิวนะ
นี่
เจ้าให้เราไปจาก
ฮะ
พอแพทย์แล้วหาย
อืม
บ่ได้พอแผลบ่ได้ให้ใด
บาบอสแห้งเต็กเว้าคือไอ้กำไพสิเกิดอุกกระเดือด
เดือด
เลือดพร้อมใด
วานนี้เนาะ
อืม เว้าขวัญแล้วแบบนี้เจ้าเราก็ให้อะไรดีเห็นในคลิปนะหมูเอาหยอกเราไปนี่
ว่าขวัญไม่ใส่
เอาหยอกบ่ ย้อนหักแพงแล้วจังเว้าหยอกเนาะ
แม่นถ้าว่า
มาหักบ่แพง
เว้าบ่เกินกันนาลีก็บ่เป็นหยังหั้นนะหยอกก็ได้
ว่าว่า ว่าได้อะมันเกิน
เกิดเรื่องใหญ่แล้วนางใบอาละวาด
เพราะว่าอันไอ้กำไพ
แม่นจนสิบ่จนเสียหายต่อกันมันก็อันนั้นหั้นนะเราหยอกกันตามที่เคยหยอกเลาหั้นนะตัวนี้ก็เราตามที่เราเคยเว้าและเคยหยอกกันหั้นนะตัวนี้
เออ แม่นแม่นแม่น แม่นพี่น้องแม่นเนาะ
แม่น หน่วยบักใหญ่ๆนี่พุ่นน่ะนี่ว่าไข่ปลอม
แต่บ่แม่นบ่ใครปลอมนะ
บ่ได้แม่นจักติ ใจอยู่
เรื่องเลือด
อย่าปากอย่าปากบาดดิไปถ่ายคลิปเลยนี่
เลือด นั่นบ่
โอ้ย
ใจเรื่องแบบนั้นเนาะ
เออ ทุกใจน้ำรับบ่ดีง่ายนะบ่
แม่น แต่เราสิไปได้ไปใช้เลือดอยู่บ่นะเพราะว่าเส้นเรายังบ่นั่นบ่ลิ
เสร็จแล้วยังบ่ลุก
แม่นเส้นเรายังบ่ฟูหั้นนะ
เอาสองอันไปไหนเถอะ สองสี่หกบ่เนาะสองสี่สองสี่หกแปดเอาแปดแล้วเนาะ
อืม
ต้มนั่นได้หลายแล้วก็รอด
โอ้
ต้ม
เลย
เขาก็ละสองสามคนเนาะ
นั่นไหน
ไอ้สี่โอ้แม่นแล้ว
มันกินเบิดบ่บ่ลิ
เอาเจ็ดเนาะเถอะเนาะ
เออ
คนละสองห่อมันนั่นหลาย
คนว่าวันนี้ได้ชดหลายกว่าหมู่นะ
อืม
คนว่านี่แหละ ว่าไปพอดแพ้ได้แล้ว
แม่นบ่
อาจจะมาชนได้ นั่งอยู่หันแล้วสัมภาษณ์เลยเนี่ยโอเค
สัมภาษณ์แบบใด
สัมภาษณ์ในทืดเลย
หมู่สินอนลงอันกระสอบข้าวก็จนจนลุกขึ้นนี่นะ
แล้วเราใครมาใช่ดิ
ว่าวัด
หยุดไว้นะสกล้องนะครับพ่อนวันในห้องนี้เนาะ
เดี๋ยวพาได้ค่อยถ่ายจบคลิปก่อน
นี่นะนี่กินบ่
เอาไปเปิดต่อบัด
อย่าไปเปิดไอ้ข่อยจะกินมี่
กินแห้งมาแต่หน้าเตยไปนี่
อันนี้
อืม
มันเค็มบ่
เห็นแห้ง
เอาไปอาละวาดอ้ายน้อยจำเป็นต้องมาส่ง
เออสบายบ่เห็นนะ
บ่แล้วมาเดือนปะแถว
เออ
ไอ้สักคมเกิน
อยากคนเพิ่นเอาให้ เออเออ
มารับ ข่าวดีกับทีมงาน นี่อะไรเป็นที่ฮอตพันถ่าย
ไปเถอะได้
เปิดกูมือเลย
ไปเถอะมีหมูแล้วไปเถอะ
อืม
ตั้งจ้าน้อยว่าน้องกันเอารถ รถดูดดูดเนาะ
โอ้ยเฮ็ดบ่ได้มันเฮ็ดตึกเบิ่งภาคละ แบบไอ้เวียงว่าแล้วให้ถอกมันหาชอบแล้วซะไอ้ตัวละเท่า
ไอ้เรื่องเผาสิ
เออรถดูดนะวะ
มันเห็นความเล่าเนาะ
อ่า
ตรงนี้เกี่ยวสมมติว่าได้เป็นร้อยชอบแล้วให้เราเผานะทั้งงัวทั้งหยังชุดว่า
แล้วเลย
ตายเรา
แม่นความเรา ถอกซะแล้วบัดอันหายคืนอีก
อ่าคืนอีกแล้ว
ไปพี่ได้ปวดแล้วบ้านนี่เนาะ
กวาดแต่ละมื้อ
อืมคำบ่ใช่มันก็
เออ
กวาด
บ่แห้งแล้วปิ้นเนาะ
ยากอีกอยู่
แถมเสีย
ตายตายว่ะ
เสียนั่นพร้อมไหม เสียค่าอัน เขาดูดพร้อมแล้วบาทนะ
อืม
อืม
ชอบละเท่าไรเดี๋ยวนี้
รอบละอัน
ห้าสิบวะ
ห้าสิบพัน
อืม
ก็แค่ที่จ้างว่าไปนะ ตัดเอาดีกว่า
ชอบละห้าสิบ
ตัดเอาแล้วมันแห้งครับเวลาเราตาก
ปัดตกหลายเติบเนาะ
มันโบราณได้แผลเลย
ฮะ
อันลอยชอบก็ห้าล้านว่ะ
ห้าล้านเจ้าไปจ้างเบิดห้าล้านนี่
เอาเจ้าผัดได้อันนั้นอีก
ฮะ
บ่ได้ให้เขาปั้นอีก
อ่า
เขาปั้นเขาก็เอาหกสอบร้อยหนึ่ง
หาสอบสาวต่อสอบหนึ่ง
ฮะกันว่าห้าสอบ ห้าสอบเจ้าขายได้ไหมเอา
บัดเขาจ้างมันบ่ฮอดอันห้าล้านครับ
เอาไรเรา
แต่ว่าเข้าร้อยหนึ่งนี่
เจ้าคนได้บัดนี้
เออก็แม่นอยู่แต่ว่านี่เขาก็ตากเขาก็ใช้เวลาตากเขาขวดคือเราเอาแล้ว
บ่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  ปล่อยมันตากได้
แถมบ่แห้งพร้อมเน่า
แถมบ่แห้งอีกเน่าอีกเจ้านั่นตากบ่ได้นะ
บ่แห้งแล้ว
เห็นว่าอยู่ไทยเจ้ายังนั้น
สองวิวอ่ะ
อันนี้นี่ โอ้ย
อยู่ไทยเขามีเครื่องอบเนาะ
แม่น ตากกับอันนั้นอยู่แต่ว่า
เอา
สำหรับข่อยนี่
ปีหน้านี่
โอ้ย
บึกชากันกับเฮียบอสชื่อรถรุ่นยูได้เนาะไอ้บอส
ยากยากยาก
เกี่ยวรุ่นยูนะไอ้บอส
เออข่อยเห็นนะ
เดี๋ยวก็เห็นแล้วในคลิปข่อย
ในตลาด ในตลาดนี่แล้วเขาเจ้าเอามาขายเลย
เจ้าอะไรชาปลายพันบ่บ่
ข่อยอยากได้เด้เนาะ
สามสิบ
ข่อยบ่ได้ถามเลย
เมียข่อยเล่าให้เรา
คาดดิ
เราเมื่อยตากแดด
เอารุ่นดำหน้าได้ค่ะ
ตัวเพิ่นบ่อยู่เกี่ยวนำ
อืม
ข่อยจำเป็นได้ซื้อ
ข่อยเห็นดีนะ
ชื่อจัง
เบานี้
ชื่อจังมาตัดแล้วก่อน
ที่ว่าเจ้าสิซื้อยู่นะ
อืมขอจะชื่อจังมาตัด
เจ้าจะเอาไปอยู่นะบ่
ไปสิเอามายู่น้ำได้ เนาะว่าบ่เนาะ
อืม
แล้วบ่ดาวน์โหลด
มันแล้วไว้บ่
เฮ็ดแล้วไว้
เมื่อเดียวไปแล้วบรรทงเนาะ
แม่นในบ้านข่อยเขาเจ้าซื้อตัวติดรถน่ะเห็นอยู่ใส่รถไถนะบ่ใส่รถไถขับเอารถ
ยู่บ่ ไปยู่เหรอ
บ่ได้ยู่ได้ใส่รถไถเนาะ
ไปยู่เกี่ยวข้าวก็บ่ได้แล้วไปยู่ขึ้นบ่มีเครื่องยนต์
เออไปเหี่ยวกันได้พอลูกแพะ
บ่แม่นตู้มันมีตัวยู่ต่างหากมีจักรติดต่างหากเด้ตัวติดใส่รถไถก็ต่างหากเด้
เนาะไอ้เทิด
ยินบ่
เอาแล้ว
นั่นคนละอันเด้ตัวแบบเฮายู่ไปน้ำจับไปน้ำก็มี มันตัวมีจักรอยู่หั่นนะ ตัวนี้แบบเขาเจ้าติดใส่รถไถหั้นนะ
ว่า ว่าแล้ว
โอ้ไปยังชาวไอ้กำไพ
ซ้ำซ้ำเราอยู่หั่นบ่
ขี้โม่เด้ คนขี้โม่คือกัน
ป้าจะเก็บผักกาดไปกินนะไอ้เทิด
เดี๋ยวมาแล้วได้บ่กินกระบี่
อืม
ผู้ใดสิกินกับมี่เป็น ขั้นสม
โมแม่นซีนม่วงพอลูกแพะมีขั้นชม
เก็บมันแล้วนะคันเจ้าเคยกินนะว่า กินเลยเนี่ย
กินได้เบิดเบิดเถอะค่อย
ชูดเข้านะบ่แม่ชูดเข้าชูดเข้า
เข้าได้
พูดไปทางไหน
หมดแล้วหามขึ้นเลยได้
หาขึ้นเทิงเฮือน
หาได้ไหมจ๊ะ
ไปไอ้เทิด
เอาไข่มาก่อนเอาไข่มาก่อน
มามามา หามกันไปเถิด
ไข่มา
ค่อยอยู่ทับช่วย เจ้าว่าใครปลอมนะ
อันนี้เริ่มมาชนแล้วเด้
บ่แม่นช่อยเป็นที่ว่าสน
บ่ได้ชนบ่
อืมแม่นค่อยๆ
นี่นี่นี่
โอ้ยขาถ้วยจะอุ้มขึ้นคนเดียวเลยเป็นยัง ขึ้นก่อน
หนักกว่า ให้หมูอุ้มขึ้นผู้เดียว
ถ้าลุงก็จะเป็นคนนะ
เอา
เอาไหม ครับก็จะเป็นคนนะ
เอาไปพอ
หาบัวเลย
ก็จะขลุ้น
ไปเปาะใช่เด้
นะ
ยุ
เอา
ตกใจเบิด ใครปลอมวะฮะ
ไข่ว่า
มันได้ปลอมจากนี่แล้วข่อยวะ
อันนี้ เห็นว่าไข่ปลอมแล้วมันเหนียวเอามาลงอีก เป็นที่กระโดดดิเห็ดกินนี่เนาะ
ปลอมวะฮะ
เออ
ไอ้เบอร์นั่น ไอ้โยไอ้เถิด ไอ้เถิดให้แล้ว
ลงอีก
คุณทำอะไรไอ้เทิด
หน่วยหนึ่งพอ ปัดจะหอมให้เลย
ผู้ใดสิหอมเชื่อ
อ๋อ
พอเอาสามหน่วย สามหน่วยพอเนาะ
พอแล้ว
เอาเถอะไว้นี่
หืม
จะลงมาหลายพอโอ้ยพอแล้วเอา
ไปแล้วนะ
มันนั่นเดี๋ยวนี้ ไว้ใส่ เจ้ากิน ต้นสบายเลย ไอ้เถิดต้นสบายมากินมั้ย สบาย เรานอนบ่
ถ้าเรา กินแล้ว
แล้ว
อยากเราก็กินไหมเนาะมัน
พี่น้องทีมงานกำลัง
บ่ว่าบ่ล้มเลยนะ หันหลังใส่อย่างเดียว
ต้มมี
จะตักมาให้เราที่เถอะ
พักไป
กำลังต้มมีกินพี่น้องเอ้ย
ง้อแล้วดิ
เป็นอะไรความรู้สึกต้มมีกินวะ
น่าก็ใช้น้ำอีกสองจอกเลย
เห็นปะ
สลอง
จะลองเรื่องไหนนะ
หืม
เดี๋ยวจักไม่น้อยเถอะ
จะลองได้จัก
จะลองนะจักไหม
เบิดทุกเรื่องเลย
ไหม
เอาดิเรื่องเมียให้นี่
อืม
มีให้อีกมีเอาบ่ฟังความเลยครับมีอีก
ฉลอง ฉลองเมียบ่พังความ
จะลอง จักไหมแล้วได้เข่าสอบใหญ่ เนาะพอแล้วแพทย์
แม่น พักเอาไว้เถอะ
จำเป็นต้องสลองบาทนะพี่น้องเอ้ย เออเอฟซีกินน้ำหนักว่า
เผ็ดเนาะ
อืม
มาเด้อพี่น้องท่านได้กินไหนพ่อไผ่กันเลยเอาพอ พี่น้องเอ้ย
โอ้คักอีเกาหลีเฮ็ด
อ๋อเครื่องกะละมังพี่น้องไอ้ผู้
มีมะเขือดิบบ่
ตามสิกิน
บ่มีแต่มีแต่หมักทุก
บ่กินเนาะ
มาเด้อพี่น้องกิน อ่า ลวกมาม่าลวกมี
ได้พักกอกนะไปอยากกินพัก
มาเด้อพี่น้อง ข้าวพร้อมบ่ฮะ
เขาพร้อมแล้วกินแห้งมาแต่นาเตยก็มี
มาแต่นาเตย
เค็มแห้งนี่จนจนขาว ความเค็มก่อน
อืมแซ่บกว่าลาบงัวแท้นี่
อืม
ในเวลานี้
อืม
มีใครอยากข้าวแห้งบ่ ฝีมือไผต้มจ้ะ
ผัก ผักท้องไว้น้ำ ไอเทิดเบาลิ
ฝีมือไผ ต้มแซ่บแห้งนั่นนี่นี่การกินนะคอยสิบอกวิธีการพอลูกแพทย์
เฮ้ย
อืม
เอาข้าวใส่ถ้วย
อืม
เฮ็ดคือจานเกลือมาน้อยนี่เนาะ อันนี้จานเกลือคนน้อย
เออ
ใส่ข้าวพี่น้องเอ้ย
พอน้องแท้นี่ว่าว่ากินน้อยเดียวดึงดอกแล้วสามที่เทื่อตักไปเบิ่งกว่า <laughs> ก็พอน้องแพทย์เนาะ
แม่กินได้เดียว
กินเทื่อละหน่อยแล้วติเทื่อละบ่วงนี่แหละ
แม่นเจระบวง
อืม
ข้าน้อยวัด
แซ่บแห้ง
แต่บ่
กว่าฮอต ลิ้นเฟซบุ๊ก อืม
สบาย
มาเด้อเนาะ
กินมีกินมี ลงมาลงมา เราตื่นเลยนะ
สงสัย สงสัยต้มกินเอง
เอาแล้วลูกเลยสิ มากินมีได้ไหมสบาย นี่นะพักได้หลายหนึ่งไหน ไอ้เธอต้มหลายเติบนี่นะมากินมากิน
เรา
ข้าวนึ่งแต่ว่านี่บ่เถิด
เจ้าอีก
คือปั้นบ่ได้ซะ
ผงข้าวเย็นมาเถอะ
ข้าวได้ฮุบเอาให้ปั้นบ่ได้เออ
กินเองเถิดเอ้ย
สบายลงมาแล้ว
บ่ยอมกิน
ระวังสังกะสีเราเจิดมาแล้วเธอเด้
บ่ดอกเราไปดอก
เกิดมาเกิดกลับแล้ว
<laughs> มันกว่ากับไอ้เถิด
แต่มัน เข้าซ่านจมูกเพลงดังแต่เฮาก่อนนี่แหล้วมันอุกเนาะ
โอ้ยมีรถพลอยอันนี้นี่นะ
ก็ยัง
นี่เด้อ
หอมแก้มได้น่ะ
ผักพลอยนี่
อืม ผักหอมกับหอมแก้ม
อืม เป็นแห้งบอกดิ
เอาได้
กาบไข่นี่ก็เลยเอาไข่ใส่น้ำ ใส่ฮอกกาบ โอ้ย
พอน้องแพทย์แล้ว
<laughs>
อ้าวมันพอแล้วครับบริ
เอาละ
ผมไปพอน้องแพทย์
แซ่บแห้งเนาะ
ต้มมี
มีของไทยน่ะแซ่บ
อาหารญี่ปุ่นเนี่ย
อาหารญี่ปุ่น
เขาเอิ้นว่าอาหารญี่ปุ่นบ่
แม่น
อยากสมเนาะ เอา
น่าหน่อยเนาะ
เอาหมะนาวมาใส่อีก
เพราะมันมันมันอยากสม
ถ้าอยากชม เออ
อยากต้มแห้งปะนะผู้
มันมันรสสมเด้
ต้องกินมังนาวเนาะ
อืม
เอออยากชม <laughs> มันชมหน่อยนึงไอ้เธอว่า
น้อยมาได้แล้วจนรู้สึกตัวเนาะ
ถ้ามันจะตายของมันแน่นี่เนาะ
แต่จะเอาน้ำตาลใส่อีกหน่อยนึงนี่มันแซ่บ สมๆหวานๆหน่อยนึง
เดี๋ยวตัวนะพ่อแพทย์
ตัวจะนุ่งคนละแผ่นเนาะ
เครื่องปรุงนี่เขาเห็นมาพอดีแล้ว
พอดีคักเลย
ครับผม
แต่เขาเห็ดบ่พอดีอยู่เนาะใส่น้ำหน่อยบ่
อ่ะบาดนี้โอเคพี่น้องถือว่าแซ่บเอ็มนำจำล้านขอบใจทั้งไอ้เทิดเนาะกับผู้รักผู้ใหญ่เพิ่นซื้อมี
น้ำใส่
แม่น
ฉลองเด้อพี่น้องเนาะจะพาให้ทางเบาหลีกับทีมงานได้
สลองจักบ่
ฉลองจักไม้
<laughs> แม่น
กินข้าวห่วมพา หาปลาร่วมน้องเนาะ
อืม สบายแล้วสิแกงหยังอะน่ะ
โอเคบาดนี้พี่น้องสบายดี
ไปเบิ่งดูบ่ดิเบิ่งก่อน
เราทับ